สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาแคนาดาเนี่ยอยู่เมืองไทยทำอาชีพอะไรมาก่อน ก็ทำมาเยอะแยะเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเนี่ย ก็คือทำงานที่โรงเรียนสอนอาหารแห่งหนึ่ง ก็คือสอนอาหารให้กับผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ เพื่อเขาจะได้ใบประกาศมาทำงานเป็นกุ๊กที่ต่างประเทศ อันนั้นคือ งานที่ทำอันแรกนะคะ ตั้งแต่เรียนจบมาเลย หลังจากนั้นก็ ไปขายดอกไปขายดอกไม้ที่ร้านดอกไม้นะคะ ไปทำงานโรงแรม แล้วก็อันคือเล็กๆน้อยๆนี่คือแบบแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำนานนะคะ แต่สอนอาหารโรงเรียนแห่งหนึ่งนั้นน่ะ อันนั้นน่ะทำได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ปีนะคะ หลังจากนั้นมาก็มามีครอบครัวมีลูกนะคะ ก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วก็มาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนมัธยมอยู่แถวจังหวัดนนท์นะคะ ทำอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ทำหน้าที่สอนและก็เป็นครูประจำชั้นสอนเกี่ยวกับวิชาการงานอาชีพนะคะ สอนอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปี ช่วงระยะที่สอนอยู่ก็คือมีงานเล็กๆน้อยๆปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมก็ไปขายของตามตลาดนัด เหมือนเปิดท้ายอะค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปสอนพิเศษ ขายของตามตลาดนัดนี่ก็คือเอาเอาของของตัวเองอะค่ะ เป็นของมือสอง เป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ทุกอย่างเลยอะค่ะ เอาเอาเอาไปขาย ขายดีมาก ขายได้บางครั้งเนี่ย บางวัน ขายได้เป็นหมื่นสองหมื่น เริ่มขายเนี่ย หลายหลายปีเลยค่ะ สี่ห้าปี ขายมาหลายที่หลายตลาด เอ่อ ตามตลาดนัดอะค่ะ ขายทั้งตลาดเย็น ขายทั้งตลาดเช้านะคะ ก็คือเอาง่ายๆ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ เสร็จแล้วก็บางเสาร์อาทิตย์บางครั้งก็ไปสอนพิเศษเด็กตามบ้าน ผู้ปกครองให้ไปสอนนะคะ แล้วก็มีรับส่งเด็กด้วยนะคะ ก็คือเช้าเนี่ยเราขับรถไปทำงานบ้านอยู่สุขาภิบาลห้า ไปสอนหนังสือที่ จังหวัดนนท์นะคะ ก็รับเด็กขึ้นไปด้วยเด็กก็จะอยู่แถวตาม ใกล้ๆบ้านนะคะจะเป็น สี่มุมเมืองจะเป็น แถบจากจากสุขาภิบาลห้านะคะที่ที่มานนท์เนี่ย ก็ จะได้ค่าน้ำมันเด็กก็จะมาด้วย สี่ห้า คน กับ เราก็รับเขาไปส่งผู้ปกครอง ไปส่งพ่อแม่เขา เขาก็ให้ค่ารถเรามาให้ค่าน้ำมันเรามาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืองานที่เราทำอันเนี้ย เด็กเขาขึ้นรถมากับเราผู้ปกครองเขาก็ไว้ใจเรามาเช้าเย็นเราก็ไปส่งอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาเป็นคุณครูอยู่ยี่สิบเอ็ดปี แล้วทีนี้ ก็ลาออก มาแคนาดา เพื่อมาหาประสบการณ์ใหม่ๆก็อย่างที่บอกค่ะตอนแรกว่าจะมาสัก สี่ห้า ปี เพื่อ ได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านปลายที่เมืองไทย แต่ทีนี้ ตอนนี้ได้อยู่ยาวค่ะ เพราะว่าได้สามีเป็นคนแคนาเดียนก็เลยต้องอยู่ยาว นี่ก็คือประสบการณ์ที่ ก่อนมาแคนาดาทำอาชีพอะไรมานี่แหละค่ะ เป็นคุณครูมา ยี่สิบเอ็ด ปี ทุกคนไม่คิดว่าเราจะลาออกแล้วก็ มาแคนาดา อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะนะคะ เราก็หาประสบการณ์ใหม่ๆทุกคนอย่าท้อนะคะสู้ๆชีวิตเรา มันมันได้ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ อันนี้คือมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่า นี่แหละค่ะ ชีวิต ของคนเรา ต้องสู้ต้องดิ้นไป เอาละค่ะนี่คือประสบการณ์ของ Yuree เองที่มาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง มาแชร์ให้ฟัง ในเรื่อง ของที่ตัวเองก่อนมาแคนาดาเนี่ย ทำอะไรมาก่อนทำมาเยอะแยะเล็กๆน้อยๆอันนี้คือเล่าก็คือส่วนหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมและติดตามค่ะขอบคุณค่ะ